สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสายฟุตบอลนะฮะ สวัสดีทุกท่านในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะฮะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ วันนี้ผมมีประเด็นมาพูดคุยกัน สอง ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกครับ เกี่ยวกับ เจลีก ญี่ปุ่นนะครับ ฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ทีมของพี่เจชนาธิปสงกระสินจะลงทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็จะ live score ด้วยเข้ารายการ สิบเอ็ด โมงนะครับ ประเด็นที่สองครับ ก็มีเรื่องของ พรีวิวไทยลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ โอเคนะนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ที่จะไปเข้าเรื่องกันฝากกับการกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ฝากติดกระดิ่งติดตามให้กับช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปไลฟ์อื่นๆนะครับ ขอบคุณมากครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับที่เรื่องประเด็นแรกนะครับ เรื่องของ ฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพนะฮะ ซึ่งรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการที่เขาเอาทีมแชมป์เจลีกศึกแชมป์ชนแชมป์มาเจอกันนะครับ ก็คือแชมป์ ฟุตบอลเจลีกเนี่ยอย่างคาวาซากิฟรอนทาเล่ครับ มาเจอกับอุราวะเรดส์นะครับนะนี่ไงฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งการถ่ายทอดสดเนี่ยจะถ่ายทอดสดใน สยามสปอร์ตนะครับ YouTube นะ เอ เอส Play รวมถึงถ้าใครอยากดูทางฟรีทีวีนะฮะ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ นี่คือ สาม ช่องทางและยังมีรู้สึกว่าจะเป็น YouTube J League ด้วยนะ YouTube J League ของภาษาไทยไม่แน่ใจแต่หลักๆเลยคือ สาม ช่องทางนี้แหละ YouTube สยามสปอร์ตนะครับ แอป เอ เอส Play และ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ ซึ่งจากที่ผมตามข่าวตามกระแสเนี่ยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อ เผื่อมันอาจจะยัง เป็นสำรองอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมความหมายของผมคือ ลงตัวจริงครับ เจอกับเรด มีโอกาสลงตัวจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเป็นสำรองลงไปหรืออาจจะไม่มีชื่อเนี่ยผมให้ไม่น่าไม่น่าเกิดขึ้นน่าจะมีชื่อในเกมนี้แต่จะเป็นสำรองหรือตัวจริงแต่ผมเชียร์ให้เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง สนามสนามที่สังเวียนแข้งที่ใช้แข่งขันเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนก็น่าจะทราบไปนะครับสนามนิสสันสเตเดียมนะฮะสนามของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตอดีตทีมของโกอุ้มนะฮะธีราทรบุญมาทันนะครับนี่ก็คือฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพที่จะฟาดแข้งในวันพรุ่งนี้นะครับมันคล้ายๆกับศึกแชมป์ชนแชมป์อย่างไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพของไทยเราที่เตะไปก่อนเริ่มฤดูกาลเลยครับคอมมูนิตี้ชิลด์ของ ลีกอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับแต่นี่คือเหมือนกับว่าฟุตบอลเจลีกกำลังจะเริ่มมาแล้วนะครับฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพพรุ่งนี้ก็มาให้กำลังใจมาเชียร์สดไปด้วยกันนะครับพรุ่งนี้ผมก็ live score ด้วยนะฮะเข้ารายการ สิบเอ็ดโมง นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นประเด็นแรกนะครับที่ เป็นเรื่องของฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งอุระวะเรสเนี่ยก็ มีอย่างซากาอิที่เคยไปอยู่ยุโรปแล้วเป็นตัวทีมชาตินะครับแล้วก็มีทางด้านของ เอซากะที่เคยอยู่กับเรโซที่เป็นตัวทำเกมนะฮะ นะประมาณนั้นนะครับของอุระวะเรสแล้วก็มีไอมากิโนะนะฮะที่ตัวที่คนไทยอาจจะพอรู้จักหน่อยนะครับอ่ะประเด็นแรกผ่านไปนะครับเราไปอีกประเด็นที่สองนะครับ พรีวิวนะฮะพูดคุยก่อนเกมนะฮะไทยลีกนะครับหรือว่ามาฟันธงมาเดาล้วนๆผลการแข่งขันกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยครับที่ วันเสาร์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขยายให้นิดนึงอ่าเห็นใช่ไหมนะครับ นะขยายรูปให้นิดนึงนะครับ อ่ะวันเสาร์นะฮะ ห้าโมงครึ่งครับหนองบัวพิชยะนะครับจะเปิดบ้านนะพิชยะสเตเดียมนะฮะเจอกับ เมืองทองนะครับสำหรับหนองบัวนะ นี่ครับอ่าหนองบัวพิชยะกับเมืองทองนะครับซึ่ง หนองบัวพิชยะเนี่ยเป็นหนึ่งทีมในไทยลีกที่เล่นในบ้านดีนะครับมาเจอกับเมืองทองในวันนี้ที่กำลังมีความมั่นใจนะฮะโค้ชวังก็เพิ่งอกหักนะฮะตกรอบบอลถ้วยนะครับรีโวลีกคัพไปนะฮะโดยน้ำมือของอุทัยธานีนะครับวันนั้นเล่นต่อเวลาซึ่งเกมนี้เนี่ย เรื่องของความล้าอะไรสะสมก็น่าจะมีส่วนเพราะว่าหนองบัวในเกมในลีกคัพเนี่ยก็ใช้ตัวผู้เล่นเต็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมนี้เนี่ยผมให้เมืองทองมีความสดกว่านะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่ติดโควิดก่อนหน้านี้ก็เริ่มกลับมาแล้วเพราะฉะนั้น ฟันธงครับคู่นี้ครับเมืองทอง สองศูนย์ หนองบัวครับอ่านะ คู่แรกนะครับฟันธงเลยนะครับ อ่าคู่ต่อมาครับนครราชสีมามาสด้าเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทางตรบห้า เอช ดี วัน และ เอ เอส Play นะครับที่โคราช อีสานดาร์บี้นะครับโคราชเหนือกว่านะครับโคราชชนะ หนึ่งศูนย์ ครับนะ นะครับ ยกสองครับปราการกับปราสาทนะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับเที่ยวสมุทรนะครับจะเจอกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นที่สมุทรปราการสเตเดียมนะครับยกแรกเนี่ยเล่นกันที่บ้านบุรีรัมย์ในรีโวลีกครับนะบุรีรัมย์ก็ชนะมา สี่หนึ่ง แต่ วันนั้นเนี่ยสมุทรปราการใช้เด็กนะครับใช้ให้เด็กมีประสบการณ์แต่วันนี้คิดว่าจะจัดเต็มนะครับเพราะสมุทรปราการก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันปัจจุบันอยู่อันดับสิบสี่บุรีรัมย์อยู่อันดับที่หนึ่งนะฮะ แต่ ฟันธงครับมีโอกาสบุรีรัมย์บุกไปเฉือนชนะ สองหนึ่ง นะครับ อ่าต่อมาครับบิ๊กแมตช์เลยครับลีโอเชียงรายครับซัดบีจีปทุมฮะก็เล่นที่ลีโอเชียงรายสเตเดียมนะฮะเจอกับ บี จี คู่นี้ครับเสมอกันไปครับ สองสอง นะครับทีมใหญ่ด้วยกันเชียงรายเหนียวในบ้านอยู่แล้ว บี จี ก็ไม่ยอมนะครับ ต้องสู้กันเต็มที่นะครับ ในกุนซือใหม่ญี่ปุ่นอย่างเทกุระโมรินะครับเพราะฉะนั้นฟันธงครับคู่นี้ สองสอง ครับเชียงรายกับ บี จี ปทุมนะฮะนี่คือสี่คู่ในวันเสาร์นะครับที่สิบสองกุมภาพันธ์เราไปดูวันอาทิตย์ฮะ คู่แรกเลยครับราชบุรีมิตรผลนะครับเจอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะฮะ ราชบุรีเนี่ยบรูโน่เปเรล่านะครับก็เพิ่งผ่านเข้ารอบรีโวลีกคัพไปแล้วนัดแรกที่คุมเนี่ย ในลีกเนี่ยบุกไปเสมอทรูแบงคอกได้ ศูนย์ศูนย์ และ นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะ ชนะ โปลิศเทโร หนึ่งศูนย์ นะครับในรีโวลีกคัพวันนี้ก็ความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับสุพรรณก็ในนัดตกค้างแพ้ แพ้ท่าเรือมาแต่วันนี้คิดว่าเกมจะสนุกสูสีนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งชนะผมมองไปราชบุรีผมให้เฉือน สามหนึ่ง นะครับของราชบุรีนะ นะฮะ เล่นที่มิตรผลด้วยนะมีความมั่นใจนะครับส่วนคู่นี้ครับพีทีประจวบกับทรูแบงคอกนะฮะประจวบเกมที่แล้วก็เพิ่งเพิ่งบุกไปเอาชนะนะฮะ ทีมจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคาบ้านที่ช้างอารีนา สองหนึ่ง ได้นะฮะวันนี้มาเจอกับทรูแบงคอกต่อเป็นบททดสอบเลยครับอันดับหนึ่งอันดับสองเจอกันนะฮะหมายถึงว่าพีทีประจวบเนี่ย เจอทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยภายในสัปดาห์เดียวกันนะครับแล้วในรีโวลีกครับก็ไปชนะชัยนาทมาด้วย สามหนึ่ง เท่ากับว่าประจวบเนี่ยชนะมาสามเกมและ ชนะไปชนะโคราช สามสอง แล้วก็มาชนะบุรีรัมย์ หนึ่งสอง นะครับแล้วก็มาชนะชัยนาทในลีกครับ สามหนึ่ง นะ วันนี้เจอกับแบงคอกผมว่าเสมอนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับนะคู่นี้นะครับประจวบกับทรูแบงคอกนะฮะ อ่าชลบุรีกับโปลิศเทโรนะชลบุรีเล่นในบ้านนะชลบุรีก็เพิ่งไปชนะเมืองเลย สามหนึ่ง ใช่ไหมในลีกล่าสุดบุกไปแพ้เชียงราย หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้น วันนี้เล่นในบ้านต้องเอานะครับ ก็คิดว่า ชลบุรีจะเฉือนเทโร หนึ่งศูนย์ นะครับ นะ อ่ะคู่สุดท้ายครับทุ่มครึ่งนะฮะการท่าเรือกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะท่าเรือกำลังมั่นใจของโค้ชอูสราวุธตรีพันธ์นะชนะในบ้านมาแล้วสุพรรณ สองศูนย์ นะครับวันนี้มาเจอเชียงใหม่ต่อก็ คิดว่าน่าจะชนะได้นะครับ ผมให้ หนึ่งศูนย์ เลยนะครับ นะประมาณนี้ นี่คือการฟันธงไทยลีกทั้งหมดนะครับเดาล้วนๆนะนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วฝากติดตามติดกระดิ่งด้วยนะฮะถ้าใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะพูดคุยกันนะครับ ไลน์ Square Open Chat Football Station สายฟุตบอลก็กดลิงก์ด้านล่างผมมีไว้แล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ